สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกับดิฉันมาดามมด และรายการภาษา plaza แหล่งรวมความบันเทิงทางภาษาที่จะพาทุกคนไปซ่ากับภาษาให้ฮากระจาย วันนี้ค่ะดิฉันมีควบกล้ำคำกลอนมาเสนอคุณผู้ชมนะคะ เพื่อที่จะทดสอบความสามารถในการอ่านออกเสียงของคุณผู้ชมค่ะ ว่าจะชัดเจนแล้วก็ถูกต้องแค่ไหน ควบกล้ำคำกลอนของเราในวันนี้ อยู่ในหมวดคอลอค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะอ่านแบบปกติให้คุณผู้ชมฟังก่อนนะคะ เริ่มเลยค่ะ ลำคลองสอดคล้องกัน คลอเคลียมัน เคลื่อนคล้อยไป คลุกเคล้าเข้ากันไว้ เข่าคล่องแคล่ว ไม่คลาดคลา ปูปลา ดูคลาคลำคนผิวคล้ำคลำหาปลา คละคลุ้งกลิ่นฟุ้งมา อย่าคลางแคลงมาคลุกกลี ไฟคลอก เรือนสั่นคลอน คลื่นลมร้อนปกคลุมที่ คลั่งไคล้มักไม่ดี คนใกล้คลอดช่างคล้ายคลึง โอ้โห ยากมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม แต่มันก็ไม่ยากเกินไปกับความสามารถของมาดามมดใช่ไหมคะ คุณผู้ชมคะคำควบกล้ำคอลอนั้นต้องอ่านให้ชัดเจนนะคะ อย่างเช่น คลอเคลีย คลุกเคล้า คล่องแคล่ว คละคลุ้ง คลุกคลี คลั่งไคล้ เดี๋ยวฉันขออ่านอีกสักรอบหนึ่งได้ไหมคะ เพราะว่าเมื่อกี้มันธรรมดาไปค่ะ ระดับมาดามมดและรายการภาษา plaza ต้องอ่านแบบซาซางั้นเรามาอ่านกลอนอีกสักรอบหนึ่งนะคะ ลำคลองสอดคลองกัน คลอเคลียมัน เคลื่อนคล้อยไป คลุกเคล้า เข้ากันไว้ เขาคล่องแคล่ว ไม่คลาดคลาบะบะปูปลาดูคลาคลำคนผิวคลำคลำหาปลาบะบะคละคลุ้งกลิ่นฟุ้งมา อย่าคลางแคลงมาคลุกคลีบะบะไฟคลอก เรือนสั่นคลอน คลื่นลมร้อน ปกคลุมที่หุยหุยคลั่งไคล้มักไม่ดี คนใกล้คลอดช่างคล้ายคลึง <laughs> เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมซาพอไหมคะและสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของมาดามมดแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ